โอ้โหแอบก่อนครับนั่นข้างหลังก็มีอีก ว้าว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  โอ้ เฮ้ยอย่าเพิ่งรอชาร์จก่อนเด้อ โอ้ยนัวเนียไปหมด สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรางวัลปืน Ruiner วู้ฮู้ แต่ว่าก่อนหน้านะครับผมว่าจะลองเอาเจ้า Intra เนี่ยติด Ruiner Anguisher ไปลุยในสนามสักหน่อยดีกว่าครับผมไม่รู้ว่ามันจะเล่นดีเหมือน Mauler หรือเปล่า สำหรับโมดูลที่ใช้นะครับผมก็จะใช้ Titan Accelerator 2 อันเลยเพิ่มความเร็วให้มันโคตรๆแล้วก็ Ozark Reactor ครับผม Titan Repair Amplify ไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้า Intra ที่ใช้ Ruiner Anguisher เนี่ยมันจะเล่นดีเหมือน Mauler หรือเปล่าไปกันเลยว้าวตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของใน web shop ก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปใน web shop ผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป แล้วกดซื้อของได้เลย เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้รับของที่ต้องการพร้อมยังเป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันด้วยเลยครับผมขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฉินโลครับ เสร็จดี <laughs> อาจารย์ไม่ได้แอมพี่ลอกไอ้น้อง หูลูชิดอ วายวายแรงมากเลยแรงมากเลย โอ้โห แอบก่อนครับนั่นข้างหลังก็มีอีก ว้าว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  โอ้ เฮ้ยอย่าเพิ่งรอชาร์จก่อนเด้อ โอ้ยนัวเนียไปหมด3 2 1แพะครับ เฮ้ยแพะอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยอย่าหลบดิ หลบก่อนหลบก่อนอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยงูบินแล้ว อือหือ คือ แหลกมาก จัดไปครับแอบก่อนแอบก่อน โอ้ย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 เฟลเฟลเฟล โอ้โอมาลงมา ลงมาเฟลเฮ้ยเฟลอยู่ข้างหลังว่ะ นี่ไงกัดก่อนกัดก่อนกัดก่อน โอเคนะ เลือดหายว่ะ เฮ้ย นิวตัน วายวาย มันยกเราป่ะ <laughs> มันเล่นเราแน่เลยสวยแล้ว โอ้โห โยกก่อนโยกก่อน นี่ไงนี่ไง สักหน่อยอีกทีหนึ่งปิดปิดเรียบร้อยครับผม โอเคแอบแอบแอบเหมือนเดิมแอบเหมือนเดิม โอ้โหแล้วเลือดเหลือ 40,000 โอ้โอโอ้โอโอ้โอแหม อยากจะแหมดังๆ มันดูดิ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  เหลือแค่นี้ โห ก็คือถ้าเกิดเราอยู่แบบโล่งๆอย่างนี้ก็เสร็จมันดิวะ โอเคครับผม เราใช้ speed อันรวดเร็วของเราไล่ตามมันไป โอ้โห มันเลี้ยวมายิงเรา ต้องลุมว่ะต้องลุมว่ะเมาเลอร์เฮ้ยเข้ามาเดนมาของมันแล้ว ว้าว แรงมากครับ โอ้แอบก่อน นั่นไง แรงเวอร์เฮ้ยลูชดอครับ วายวายวาย มา เศษกลางอากาศแอบก่อนโอ้โหเฮ้ยลูชดออีกตัวหนึ่ง แน่แน่แน่ เอ้ยเอ้ยข้างหลังอีกโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย ล่วงล่วงล่วง ไปก่อนครับ เฮ้ยชลังก้าว่ะ จืยจืยจืยไม่ทัน <laughs> มาเลย ว้าวว้าวเฮ้ยไม่ทันไม่ได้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  ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยเฮ้ยแรปเตอร์ครับ ล่วงไปตัวหนึ่ง ลิงก์ก่อนครับ2 1เฮ้ยอย่าแหลกอย่าแหลก เสร็จครับผมฮิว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  ว้าวลาวนาครับ เอาอีมูกิก่อนลงมา แหมลงตรงยอด อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย warp มา อ้าว <laughs> warp มาใส่พอดีเลยนะ เย่เย่เย่ นี่ไงโดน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  เรียบร้อยครับกัดก่อนโอ้โห ว้าวป้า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  <laughs> คือเฮ้ยมั่นใจไงมันมั่นใจเฮ้ยมั่นใจเดินมาเลยไงเจอสวนยับเข้าไป โอเคเพื่อนเรามาเอาเสาได้ไหมเฮ้ยเพื่อนไปเอาเสาเลยหายตัวอยู่อะไปสิไปสิเร็วเร็ว โอเค เพื่อนเราไปเอาเสาเยี่ยม เฉียบ smart นี่แหละนี่แหละนี่แหละมา โอเคครับยิงจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวมึงโดน ฮะ อะไรอันนี้ก่อนขอนี่ก่อน ล่วงครับ โอเค เอานะเริ่มจะเฮ้ยไททันไททันไททันเฮ้ย2 1ป้าป้าครับ เฮ้ยติดโล่นี่หมดเลยวะ เหลือก่อนแลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเอ่ยลิงครับ เซต ว้าว ว้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตัวไหนวะโล่อยู่ไหนวะเนี่ยนี่นี่นี่อยู่นี่ครับเจอแล้ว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 ปึ๊บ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 หายตัว <laughs> โอเคฮิวก่อน โอ้ยอันตราย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอีกนี่นี่ตัวนี้ครับตัวอะไรเอ่ยฮัลโหล ว้าวว้าว หวานเจี๊ยบครับ เฮ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเฮ้ยไม่ตายว่ะหวานเจี๊ยบต้องโดนหุ้ยนี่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 เฮ้ย โอ้ no no ทำอะไรวะเนี่ยกู ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ว้าว เร็วเร็วเร็วหายตัวหายตัวหายตัวโอเค โอ้โหเกือบไม่รอดว่ะแน่ อุ้ยมีโล่ด้วย โว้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 เมาเลอร์มาเสร็จเลย มาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าครับผมก็ต้องคัดลอก วิดีโอที่ผมให้เพื่อนๆได้ลงไอเดียไว้นะครับวางไว้ตรงนี้เลยและที่สำคัญเพื่อนๆจะต้องมี #DMBL ครับมาดูกันว่ามีผู้โชคดีทั้งหมดกี่ คน คนที่มีลงคอมเมนต์นะครับผมมีอยู่96คอมเมนต์ <laughs> เย้ นะก็ถือว่าไม่เยอะเลยแค่96คอมเมนต์เท่านั้นเองครับผมมาดูกันว่าคนแรกที่จะได้ Ruiner ไปสำหรับบุคคลธรรมดาจะคือใครครับเพราะว่าผมแจกใน live stream ไปแล้ว2อันและสำหรับสมาชิกอีก2อันเพราะฉะนั้นอันแรกจะเป็น ของคุณ Falcon WR เย้ นี่จาก stream ด้วยครับผม วางไว้ PI ครับผม PI PI P เฮ้ยนี่ไง คุณ Falcon WR เพิ่งจะได้ดูนไปเพราะฉะนั้น เอาไว้โอกาสหน้านะครับผมถ้าเกิดเป็นสมาชิกอะก็สามารถได้รับต่อเนื่องได้เลยเสียใจด้วยนะโหอดเลย เนี่ย3 3เห็นไหมเนี่ยใช่เลยใช่เลยโอเค งั้นเรามาจับอันรางวัลที่1อันที่2ครับผมไป คนต่อไปครับผมคุณบิ๊กแซม โอเค คัดลอกมาครับผม อุ้ยวางไว้ตรงนี้ FB นะครับ ซ้ำไหมเอ่ย ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไปเลยยูฮู ต่อไปครับผม เป็น ของใครรางวัลต่อไปครับผมเป็นของ Tabby Lion เย้เย้ คัดลอกมา วางไว้ครับผม MW อาจจะ ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไปเลย โอเคและรางวัลสุดท้ายสำหรับบุคคลธรรมดาครับผมจะเป็นของใคร รางวัลสุดท้ายเป็นของคุณน้ำสุรินทร์1982 สวัสดีครับยินดีด้วย มือปืนรับจ้างรายงานตัวครับผมว้าอ๋อคนในแคนผมเอง อี <laughs> เฮ้ยมันก็โชคดีแล้วนะ JS นะครับผม JE ไม่ใช่ ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไปเลย นะ และสำหรับสมาชิกนะครับผมมาลิ้นพันกันเลยทีเดียว ตอนนี้มีสมาชิกที่ลงชื่ออยู่ 5 ท่านนะครับผมซึ่งท่านแรกครับผมคุณจินนวิทย์เป็นสมาชิกระดับเลี้ยงข้าวสีเทาก็มีสิทธิ์นะครับคุณสกายเป็นสมาชิกระดับเลี้ยงน้ำแต่ว่าเป็นสีเทาอยู่เพราะฉะนั้นรอให้เป็นสีเขียวก่อนนะถึงจะมีสิทธิ์มาร่วมลุ้นจับเฉพาะสมาชิกครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นเลี้ยงข้าวอ่ะได้เลยนะ ครบสมิธครับผมสมาชิกเลี้ยงข้าวเหมือนกันสีเทาก็มีสิทธิ์ครับ President WR และคุณเม้งครับผมไปครับเพื่อนไปจับรางวัลเฉพาะสมาชิกกันดีกว่า มาในส่วนการจับรางวัลของสมาชิกกันบ้างดีกว่าครับผมมาดูกันว่าอันแรกใครจะได้ไป อันแรกนะครับผมเป็นของสมาชิกท่านไหน ตึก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 เป็นของคุณครบสมิธ ยินดีด้วยนะครับผม congratulations และอันที่สองครับเป็น ของใครอันที่สองจะเป็น ของคุณโอ้โหเฮ้ยดวงดีไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ อันเดียว ของอันที่สองครับผม เฮ้ยคือดวงเขาดีไปหรือเปล่าอันที่สองเป็นของคุณ จินวิทย์ เย้ ยินดีด้วยนะครับผม แหมครบสมิธที่ดวงดีเกิน ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกๆคนนะครับผมและขอฝากนิดนึงสำหรับการสมัครสมาชิกนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการสมัครสมาชิกช่อง DEMON BRAWLER ก็ดีเลยเข้าไปในหน้าแรกครับผมนี่ตรงนี้กดสมัครได้ตรงนี้เลยครับผมปึ๊บเข้ามา ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะงงว่าคืออะไรสมาชิกระดับเลี้ยงน้ำครับผมเริ่มต้นเพียงเดือนละ50 บาทต้องรอเป็นสีเขียวก่อนครับผมถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับจับรางวัลเฉพาะสมาชิกแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครแบบนี้เลี้ยงข้าวเดือนละ100 บาทครับผมเพื่อนๆก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับเฉพาะสมาชิกได้เลยเริ่มต้นเพียงเดือนละ50 บาทเพื่อนๆก็จะได้รับสิทธิพิเศษแบบบึ้มๆที่หาที่ไหนไม่ได้เลยและอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อของใน web shop เพื่อนๆอย่าลืมใส่โค้ด DMBL ด้วยนะและตอนนี้ครับผม web shop มันก็อาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆถ้าเกิดเพื่อนๆ login เข้าสู่ระบบไปใช่ไหมอาจจะโหลดหน้าไม่ขึ้นหรือว่าใส่โค้ด DMBL ไม่ได้ เพื่อนๆต้อง logout ออกมาก่อนครับผมปล่อยให้เป็นอย่างนี้เลย ปล่อยให้ขึ้นเข้าสู่ระบบโดยที่เราไม่ต้องล็อกอินเข้าไปครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถซื้อของได้ตามปกติแล้ว โหลดหน้าไอเทมขึ้นมาได้แล้วครับผม และตรงส่วนนี้ครับเพื่อนๆ Support a Creator เพื่อนๆต้องใส่โค้ด DMBL นะครับผมนี่ก็สามารถ activate ได้เลยครับผม ฝากด้วยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ใช้โค้ดของผมเข้ามาอย่าง ท่วมท้น <laughs> เพราะความคุ้มไงพวกเพื่อนๆที่ใช้โค้ดมาก็ถือว่าเป็นการสนับสนุน ขอบคุณครับ <laughs> เขินเลยนะเนี่ย แล้วต้องคอยติดตามกันนะผมว่าครั้งต่อไปผมจะมีอะไรมาแจกนะ ก็ต้องรอลุ้นกันอาจจะเป็นปืนกรดใหญ่หรือเปล่าต้องคอยดูกันสำหรับวันนี้ขอทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย